สามสิบเอ็ด ธันวาคมสองห้าหกเจ็ด
ปรุงมาไม่อยู่มีน้ำตาลน้ำปลา เป็นปลาไม่มี
ณ จุดชมวิว หยุนไหล
นี่อะไรเนื้อไม่เหรอ
อำเภอปาย
นะ
แม่รู้ไง
จังหวัดแม่ฮ่องสอน
อะ
ดวงอาทิตย์ขึ้นเจ็ดโมงกว่า
แม่รู้ด้วยว่าเขาปรุงอะไร
อ้าวใครบอกหมักมาว่ะ
เจ็ดโมงสามนาที
ออกมาให้ยาว
ตื่นขึ้นมาดูทะเลหมอกไม่ทัน นึกก็ยังไม่สว่าง ตื่นมาตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง นี่อุ้ยสวยเว้ย นี่ดูนี่
หมด
ต้องดูในกล้องนะ มองด้วยตาเปล่าไม่ได้นะ แสงจ้ามาก มีต้นไม้บังด้วยสองต้น
ตอนนี้ตอนนี้อะไรก็หันหน้าให้มันแล้วแต่หันหลังให้มันแล้วแต่
เต้นใครเต้นมันอยู่ที่เต้น
เรียกเรียกร้องก็หันหลังให้มันแล้วอะ
อีกกระป๋องนึงพี่จุ๊บ
เริ่มร้อนแล้วเว้ย เริ่มอุ่นๆแล้ว
มันก็หมดเว้ย
อ้าวเหรอ
หยุนไหล ปายแม่ฮ่องสอน สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด เดินทางด้วยรถตู้
น้ำยาวแก้วเก้ามา
มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ไปนอนเชียงใหม่หนึ่งคืนในเมืองไปดู
เฮ้ย
ดอกไม้แสงสีเสียง
ของสอง ไปแช็ค
แล้วก็ไปนอนที่ห้วย
ไปแช็คมา
กุ๊บกับ
พ่อ
ไหนอะ
อีกหนึ่งคืน หัวละหกร้อย
นัดหยิบไปแช็คมา
แล้วก็ไปนอนที่ เอาไหนวะ เอาเก็บไว้ก่อน ไปนอนที่ห้วยกุ๊บกับหกร้อย มานอนที่ หยุนไหลคนละร้อยกางเต็นท์นอน อากาศเย็นสบาย
เฮ้ย
หมุนแล้ว
ไม่หนาวมาก
เหรอ
ก็หมุนให้แล้วมันติดแล้วไม่เห็นแล้ว
กำลังต้มน้ำกินกาแฟ
เอาไหนอะ
ไง
ขาตั้งกล้องก็ไม่ค่อยเป็นใจ สิบสี่องศานะวันนี้
ตอนนั้นมันแดงแดงไฟแดงนี่มันไม่มีแดงแดง
ขึ้นสูงนะ โอ้ยดูภูเขาลงข้างนอกดิ นี่ดูนี่ดูวิวนี่ เนี่ยมันขึ้น ผ่านยอดเขานี่มา เจ็ดโมงกว่า เริ่มอุ่นแล้วเริ่มอุ่นแล้ว
อ๋อนี่ไงพี่จูเขาจะไปหาฮี
ไปผาเฮีย
ไปกับไปกับพี่เขาไหมล่ะ
นัดทริปหน้านะผ่านนี้
เอาสามผาเฮียเหรอ
เขาที่แล้วไปแบบแทบไม่อะไรเลย
ไม่เห็นอะไรเลย
เพราะว่า
ต้องไปนอนที่นั่นเนอะ
เฮ้ย
เออต้องตอนที่หน้านะนะ
ต้องนอนที่ผาฮีเลย
นัดไหวไหมปีหน้า
โอ้ยไหวทุกปีแหละ อย่างนี้ก็รถเข็น
ว้าย
คิดถึงผาฮีแล้วเข็นแล้วเข็นนะไม่เล่นด้วยนะ
พี่แจ็คเพิ่มนะเข็นอะ แจ็คคิดราคาเพิ่ม
เออว่ะ
พี่แจ๊คคิดราคาค่าดูแลต่างหาก
ดวงอาทิตย์ขึ้น ที่หยุนไหลปายแม่ฮ่องสอน